กิจกรรมใหม่หอ โอ อาร์ ตามล่าแหวนสองสายพร้อมกระดูกขาใหม่น้องหกปี เอส พี คนที่รักนกชอบนกพลาดไม่ได้เดี๋ยววันนี้พาไปรีวิวกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจันแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ กับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นกิจกรรม สาม วันนะ โดยการที่ให้เราเนี่ยเก็บสะสมเพชรนะครับ แล้วก็ใช้ในการซื้อคริสตัลนะครับในการลุ้น โดยของที่มีให้ลุ้นนะครับ ก็จะเป็นแหวนสองสายของน้องหกปีก SP นะครับ แบบนี้เลย มีทั้งวงที่สองแล้วก็วงที่สี่นะครับ พร้อมกับกระดูกขานะครับ กระดูกขาชิ้นนี้เป็นชิ้นใหม่นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง คือน้องหกปีกจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ แล้วจะมีกล่องอันนี้เป็นกระดูกจูชิงก็ไม่เท่าไหร่ครับ แล้วก็มีจิตถือว่าดีนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ของรางวัลทั่วไปจะถือของว่าในนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้สอง สองแถวล่างสุดก็ถือว่าไม่เกลือ โดยวิธีการนะครับก็จะมีกิจกรรมสามวันให้เรานะครับ นี่ทำ quest ล่าตั๋วนะครับ นี่ได้ตั๋วสิบใบนะครับ เศษยี่สิบ ลูกแก้ววันนี้อีกสี่สิบนะครับ อันนี้จารย์ยังทำไม่เสร็จเลย ก็เป็นกิจกรรมรายวันส่วนใหญ่แล้วเป็นเป็นถ้าทำฟรีๆเนี่ยอาจจะได้ประมาณสีทองนะ ต้องมีการเติมเงินรายวันบ้างนะครับ จะได้เป็นอันนี้ด้วยนะ ส่วนของรางวัลก็นี่เลยนะครับ rate การันตีนะครับ เท่านี้เลยนะครับ วงแหวนวิญญาณที่สองเนี่ยที่เป็นสายสองนะครับ ก็สองร้อยสามสิบเก้าลูกนะครับ วงที่สี่เนี่ยเจ็ดสิบสี่ลูกนะครับ แล้วก็หกร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าสำหรับที่เป็นกระดูกเฉพาะแล้วก็เป็นอ่าของพิเศษนะครับ นี่เห็นไหมของการันตีนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ ถือว่าไกลสำหรับจานเองที่จะไปถึงมากเลยนะครับ อันนี้จานขออนุญาตซื้อหนึ่งกล่องแล้วกัน อืม ซื้อในกล่องนี้มันจะได้ขนนกอันนี้มาด้วยนะ นี่สำหรับเก็บสะสมในนี้ด้วยนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ จานจะสุ่มแรนดอมนิดหน่อยพอทำเป็นรีวิวไว้ให้สำหรับคนที่อยากปั้นหกปีกให้สุดนะครับ ดังนั้นเก็บเพชรไว้ตู้นี้ เพราะว่าตู้นี้สำคัญมากๆ อันนี้จานมีอยู่ยี่สิบนะครับ ใช่ไหม มีแค่ยี่สิบ โอเค นะครับ มีแค่ยี่สิบ ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยครับ มา จะได้อะไรกันบ้างครับ ยี่สิบ นี้ มันไม่ถึงการันตีนะครับ แต่ว่าถ้าดวงมันดีมันก็มันอาจจะได้นะ โห ไม่พ้นจาก ไม่พ้น ไม่พ้นจากแถวล่างครับ แหวนเจ็ดถือว่าดีครับ เปิดน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าบางคนดวงมันจะดีก็มา แอโอเค ไม่มานะครับ มันจะได้จิตแบบนี้ให้เราเลือกจิตหกปีกด้วยนะ จะได้คุ้มกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะ ใครที่รักน้องชอบน้องเก็บสะสมน้องไว้นะครับ อันนี้จารย์ก็เปิดมาก็ขออนุญาตเก็บของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ โดยที่เราเปิดแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นคริสตัลกลับมาเพิ่มในการเปิดต่ออีกด้วยนะ อีกสิบอัน ไปลุย โอ้โห เปิดน้อยนี่ไม่เห็นแววเลยเนาะ แบบไม่เห็นเลยว่ามันมีโอกาสจะได้ครับ มีแต่ของสองแถวล่างครับ โอเค อ่าได้มาอีกห้าอันครับ เอาจริงครับ เปิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมี step ให้มันเนี่ย เผลอๆเราไปเปิดถึง อุ้ย ได้จิตโทปีก โอ้โห ยังดีครับ ได้ของรางวัลที่มันไม่ใช่แถวล่างมา ยังยังดี ก็ยังดีนะ จิตหกปีกครับ โอเค ก็น่าจะครบแล้วนะ เอาได้มาอีกห้าครับ โอ้โห ให้เรื่อยๆนะครับ ก็คือมันเป็นรางวัล step ของเขาอ่ะ คือถ้าเราเปิดสักร้อยลูกนะครับ เปิดสักร้อยลูกมันก็ได้รางวัล step กลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่ เปิดถึงห้าสิบครั้ง เปิดถึงหกสิบห้าครั้งนะครับ แล้วก็ของรางวัลในนี้เนี่ย ก็จะมีที่เป็นแหวนให้แลกด้วยนะครับ แต่ว่าอาจารย์น่าจะแลกไม่ถึง ต้องปลดหนึ่งร้อยแล้วก็แลกอีกเจ็ดสิบห้านะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ของในนี้เนี่ยไม่น่าจะมีกระดูกขา อืม มีแต่พวกหินพวกลูกแก้วนะครับ จานแรกถ้าที่คุ้มที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นไส้กรอกสิบอันครับ ตั๋วแลกให้หมดเลย เห็นปะแลกขนาดนี้ยังไม่ปลดขั้นล่างเลยอ่ะ มันต้องใช้เยอะมากๆครับ เราเปิดไปแล้วสี่สิบนะครับ มันต้องเจ็ดสิบสี่อ่ะ ถึงการันตีแหวนที่สี่ เดี๋ยวนี้รอไว้รีวิวให้กับน้องแบงค์แล้วกันเนาะ น้องแบงค์ตัวแทนหมู่บ้านของเราในการรับมันไปนะครับ สำหรับแหวนที่สองที่เป็นสองสายแล้วก็เป็นกระดูกขานะ อาจารย์เองก็เปิดไม่ถึงนะครับ แล้วก็เราก็เอานำมันมาเนี่ยอัพจิตได้เลย เอ่อจิต เอ่อใช้สายควบคุมใช้สายปีก ใช้สายควบคุมดีกว่านะครับ ไม่อยากให้รบกวนสายปีกเยอะ โอ้โหขาดลูกนึง ตอนนี้จิตขั้นห้าแล้วครับ โอเค ปลดหมดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
สำหรับใครที่รักน้องหกปีกชอบน้องหกปีกเนี่ยอยากเปิดเนี่ยก็เก็บกันเอาไว้นะครับสำหรับเพชรนะ ในตู้นี้เนี่ยมันมีให้ซื้ออยู่นะครับ นี่มีให้ซื้อนะครับ นี่สามร้อยเก้าสิบแปดเพชรนะครับ เปิดได้สี่กล่องต่อรายวันด้วยนะ ซื้อตลอดได้ตลอดนะครับ แต่ว่าดีจานไม่ได้ดองเพชรเอาไว้นะพอดี ไอ ดี จีไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่รักน้องชอบน้องหกปีกก็อย่าลืมจัดกันไว้นะครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมกันไว้ด้วยสำหรับ Stella Gold Plus นะครับ เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ใครที่เติมแล้วเนี่ยฝาก แฮชแท็ก WineNight Gamer แนะนำมาจะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากเลย คุณรักแฮฟฟันขอให้เป็นที่ประสบความสำเร็จทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ยังไม่หายสบายรู้สึกแน่นๆเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ